ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
นะก็อัปเดตถัดไปของเกม Cookie Run Oven Break เนี่ยจะตรงกับ 28 มีนาคมนะครับ เป็นอัปเดต collabo หมายถึงว่าทั้งทีมอัปเดตเลย ไม่ได้มีตัวคุกกี้ที่เป็นมาจากฝั่ง Oven Break เป็นตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่เนี่ยจะเป็นตัว collabo ทั้งหมดเลย นอกนั้นอาจจะมีการบงการ buff อะไรบ้าง แต่ไม่ได้มีคุกกี้ epic ใหม่ ไม่ได้มีคุกกี้ legend ใหม่ไม่มีนะครับ เป็น collabo หมดเลย ซึ่ง collabo รอบนี้เนี่ยมันจะกินระยะเวลาเนี่ยทั้งหมดประมาณเดือนหนึ่งก็คือเริ่ม 28 มีนานี้เนี่ยแหละหลังอัปเดตจนถึง 29 เมษายนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 1 เดือนโดยเฉลี่ยเลยนะครับ ซึ่งบางคนจะงงเฮ้ยพี่ไอ collabo เนี่ยไอ collab รอบนี้มันคืออะไรทีนี่ผิงเนี่ยผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ผมขอเรียกว่าทีนี่ผิงละกัน คือทีนี่ผิงเนี่ยผมลอง Google ดูมันเหมือนจะเป็นตัวรายการเป็นซีรีส์เป็น character การ์ตูนจากฝั่งเกาหลีเขานะครับ ซึ่งเป็น character ที่เพิ่งมีมาไม่นานมากนักนะครับ น่าจะแถวๆประมาณปี 2020 ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานี่เอง ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็ดูแล้วมันเน้นไปทางเกาหลีเลย เพราะว่าผมเนี่ย <laughs> ไม่เคยรู้จักแก๊งตัวละครนี้มาก่อนเลย ก็เพิ่งรู้ตอนที่เขามี collabo กับตัวทางคุกกี้รันนี่แหละนะครับ อาจจะเพราะว่ามันเริ่มมาจากทางเกาหลี แล้วผมไม่ค่อยได้เสพของเกาหลีเยอะ ก็เลยไม่ได้ตามแต่ไม่เป็นไร ในที่สุดมันก็เข้ามาคุกกี้รันนะครับ หลังจากที่คุกกี้รันเนี่ยผมไม่ได้มี collabo OvenBreak เนี่ยไม่ได้มี collabo มานานมาก รอบนี้ก็กลับมาให้หายคิดถึงก็ดีก็ดีนะครับ นี่เลย ซึ่งตัวละครน่ารักนะ คือผมไม่เคยดูไม่เคยติดตามทีนี่ผิงหรอก แต่ตัวละครเนี่ยไม่คือทั้งซีรีส์เนี่ยมันมีมากกว่านี้อยู่แล้วแหละหลายตัวแต่ตัวที่เขาหยิบมาชูเนี่ยสวยดีนะ ทั้งตัวชมพูแล้วก็ตัวเหลืองใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามจำชื่อมัน ไอตัวขวาผมจะจำได้ทวิสเพิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไอตัวซ้ายเด็ดขอใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็จะมีคูปองใหม่นะครับ อย่าลืมไปเติมกัน เติมได้จนก่อนจะถึงอัปเดตเลย โดยที่ตัว เนี่ยนะครับผมมันก็จะได้เป็น 500 ลูกบาศก์นะครับ อย่างแรกเลยก็จะมีตัวละครใหม่นะครับ เป็นระดับใหม่เลยนะ ไม่ใช่ Epic ไม่ใช่ Special เป็นระดับทีนี่ผิงเลยนะครับ ชื่อฮาสุพิงตัวนี้จะเป็นตัวสีชมพูชมพูนะครับ ซึ่งมันก็สามารถแลกได้ตามอีเวนต์นี่แหละ ก็คือแลกได้ในร้านค้า Star Powder Star Powder ก็คือเป็นชื่อของกิจกรรมที่เกี่ยวกับ collabo รอบนี้นะครับ หรือพวก Star Powder ที่แลกก็จะได้จากกิจกรรมต่างๆ เช็คชื่อหรือโหมด collabo ต่างๆ แล้วก็ร้านค้าก็คงจะมีแพ็คให้เติมแหละนะครับ นี่ แต่ตัวน้องอ่ะน่ารักนะ แล้วก็น้องไม่ได้มาแค่คุกกี้นะครับ น้องมาห่อ candy อันเนี้ยระดับนี่นะครับเนี่ยมันจะเป็นระดับสีชมพูชมพูนะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมดูระดับของสัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นระดับทีนี่ผิงเหมือนกัน จริงๆผมก็อยากเรียกว่า special หรอกเพื่อความง่ายแต่แบบเกมเขาให้ใช้เป็นระดับนี้ก็ตามนั้นไป แต่ถ้าผมบางทีผมติดเรียกว่า special หรือพิเศษบ้างก็เป็นอันเข้าใจตรงกันว่าผมติดมาจากคิตตี้และมิมมี่ อ่ะแล้วก็ติดไปจากดอยด้วยอะไรพวกนั้นนะครับ นี่กิจกรรม collabo นะก็จะประมาณนี้นะคือไอ้ถุงเนี้ยมันก็จะไปแลกต่างๆมันมีแลก skin เยลลี่มีเช็คชื่อได้รับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนานาเนี่ยเห็นไหมเช็คชื่อเนี่ยแต่เหมือนมาเขาบอกว่าเช็ค ย้อนหลังได้อะไรสักอย่างหนึ่งไม่มั่นใจนี่แหละเดี๋ยวเราไงลองดูในเกมดูนะครับนี่เห็นไหมตัวคุกกี้ถ้าคุณสังเกตด้านซ้ายบนเนี่ยมันเป็นระดับใหม่เลยนะครับทีนี้ผิงเป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยผมคิดว่าไม่ว่าจะเล่นเกมเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเกาหลีหรือภาษาอื่นๆเนี่ยเขาน่าจะทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษอะคำนี้เป็นชื่อระดับแทนในสำหรับเกมทุกภาษาเลยนะครับแล้วก็น้องเขามี skin มาใหม่ด้วยนะครับถัดมาเนี่ยก็จะมีสมบัติ epic นะครับชิ้นใหม่นะครับท้องฟ้าจำลองลูกกวาดแก้ว แล้วก็มีมินิเกมใหม่นะครับก็คือเหมือนประมาณเป็นโหมดกิจกรรมสำหรับอัปเดตรอบนี้ได้แหละแล้วก็พวกมินิเกมอะไรเงี้ยมันสามารถเล่นได้โดยที่เราไม่ต้องมีตัว collabo ก็ได้นะก็คือบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราต้องได้ตัว collabo ก่อนหรือเปล่าถึงจะเล่นกิจกรรมพวกมินิเกมได้พวกมินิเกมเนี่ยเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีตัว collabo นะครับผมเห็นก็จะเหมือนมีดาวๆสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยิงจรวดแหละคงเป็นกิมมิคจากตัวการ์ตูนเขานะครับซึ่งเราไม่รู้หรอก <laughs> อย่าลองมาเข้าเกมจริงแล้วก็เหมือนจะมี breakout พิเศษมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ก็คือน่าจะเฉพาะในการช่วงกิจกรรม collabo ในช่วง1เดือนนี่แหละผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ถาวรนะหรือเกมเขาบอกว่าอยู่ถาวรผมข้ามๆมาตรง breakout นะครับแต่ก็ดูเห็นคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะก็คือเหมือนจะแบบว่าเอ้ยเขาเรียกอะไรนะมีอัลบั้มเพื่อรับฉายา limited ด้วยนะคือที่ผมบอกอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวคือแก๊งนี้เขามีหลายตัวไงแต่ที่เข้ามาเป็นตัวละครให้เราเล่นเนี่ยจะมีแค่2ตัวก็คือตัวเหลืองกับน้องชมพูนะครับตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะมีบทบาทในเกมเป็นแบบว่าเป็นกิมมิคบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เข้ามาเป็นตัวให้เราเล่นนะครับแต่คงน่าจะมีโผล่ในเกมแบบว่าเป็นกิมมิคโผล่ตาม cutscene หรืออาจจะโผล่มาเป็นแบบเหมือน skin costume อะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมหาคู่หูพิงนะครับผมคู่หูพิงของฉันจะเป็นใครมันพิงหรือพิงวะมันไม่มีไม้โทผมอ่านว่าพิงนะ <laughs> ถ้าผมอ่านผิดแล้วเดินทั้งคลิปก็เตือนผมดีๆนะ <laughs> เราก็จะเคลียร์ mission อันนี้แล้วรับ Star Power ไว้ก็จะเป็นกิจกรรมได้รับตัวที่ไว้แลกของได้แหละนะครับ skin ใหม่นะครับในอัปเดต 28 นี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีอยู่ 1 ก็คือเป็น skin ของฮาสุพิงก็คือตัวน้องชมพูเป็น skin ระดับ super epic แต่ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือผมไม่มั่นใจว่ามันจะใช้ลูกบาศก์สายรุ้งธรรมดาสุ่มได้ไหมหรือคุณต้องเอาไอ้ Star Powder เนี่ยไปสุ่มฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องระวังไว้ <laughs> มันมีโอกาสนะเว้ยมันมีโอกาสแล้วก็ skin ครีมยูนิคอร์นนะครับอันนี้เป็น skin ในร้านแลกทองคำแล้วก็มันจะมีพวก skin ล็อบบี้เยลลี่ของ collabo อะไรเงี้ยก็มันจะมี Star Powder ที่ให้แลกอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ skin ตัวใหม่นะน่ารักดีของฮาสุพิง แล้วก็ครีมยูนิคอร์นนะครับอันนี้ skin ในร้านแลกเหรียญทองคำแล้วก็เนี่ยมันจะมีตัว skin ล็อบบี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ skin เยลลี่นะครับ แน่นอนนะครับมี skin มาก็ต้องมีการ buff สำหรับคุกกี้ครีมยูนิคอร์นนะครับถึงเวลาของเขาแล้วโหตัวนี้นี่ไม่เคย buff เลยป่ะเท่าที่ผมจำได้ skin ผมจำได้มันมี skin rare แต่น่าจะมาตอนตั้งแต่พร้อมตัวมันเองตอนแรกป่ะแล้วก็เงียบหายไปเลยแต่ก็แหมตัวนี้ character มันชัดผมชอบ character ตัวนี้มาก สำหรับผมมันชัดเจนทุกอย่างนะครับ แล้วก็อัปเดตถัดไปถ้าที่ผมนับเนี่ยก็จะตรงกับ 14 เมษายนก็เราจะมีตัวละคร Twinkle Pink นะครับตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมาวันที่ 14 เมษายนนี่แหละน้องเหลืองนะครับผมตัวนี้น่ารักแล้วก็ตัวขาวก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงแน่นอนนะครับสัตว์เลี้ยงก็ระดับเดียวกันอ่ะทีนี้พิงนะครับผม แล้วก็จะมีวิ่งปราบบอสเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะมาใน 14 หรือมาวันที่ 7 หรืออาจจะมาก่อนหน้านั้นนะครับก็จะมีบอสใหม่มาแล้วก็จะมี skin ใหม่นะครับก็ Twinkle Pink เนี่ยก็จะมี skin ใหม่ Super Epic เช่นเดิมผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะมีเป็นตู้ที่ใช้ลูกบาศก์สายรุ้งไหมหรือจะเป็นตู้ที่ใช้ตัว Star Powder นะครับแล้วก็จะมี skin rare ถึง3อันเลยก็จะมีถังหูลู่มีรสกล้วยแล้วก็มีเกฟฟุตนะครับโดยที่3 skin ล่างเนี่ยมันเหมือนจะเป็น skin แบบ low cost cosplay ครับก็คือเป็น skin ที่ แต่งแล้วคล้ายกับตัวละครใน collabo ที่เขาไม่ได้เข้ามาให้เราเล่นเนี่ยอย่างตัวนี้อะไรนะถังหูลู่ส้มเนี่ยมันก็จะคล้ายกับเนี่ยตัวขวาล่างนะครับหรืออย่างกล้วยมันก็จะอิงมาจากตัวขวาล่างอะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆกันเห็นไหมมันจะเหมือนกันแล้วก็ตัวเกฟฟุตก็จะคล้ายๆตัวนี้หน่อยเกฟฟุตผมสารภาพว่าตอนแรกผมแบบใช่เหรอวะ <laughs> มีลังเลนิดนึงไอ้2ตัวบนเนี่ยผมไม่มีข้อโต้แย้งนะไม่มีข้อกังขาแต่เกฟฟุตอ่ะผมเห็นแวบแรกผมแบบชั่งใจนิดนึงเฮ้ยใช่เหรอวะอ่ะใช่ก็ใช่วะ <laughs> ซึ่งแน่นอนพอมี skin มาเนี่ยก็ต้องมีการ buff ก็ buff 3ตัวเลยใน patch 2นะเพราะว่า skin 3อันเนี้ยมันมาใน patch ตัวเมษาไม่ได้มาในอัปเดตมีนานี้เลยนะครับก็จะมีกล้วยมีถังหูลู่แล้วก็มีเกฟฟุต3ตัวที่จะ buff ในอัปเดต2โอเคก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดต collabo รอบนี้นะครับรอบนี้เนี่ยน่ารักแต่ตัวละครเนี่ยอาจจะมันอาจจะไม่ได้ worldwide เหมือนตอนที่เป็น Hello Kitty นะครับเพราะเข้าใจว่าตัวละครเซตเนี้ยนะครับมันเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้เองผมคิดว่าตอน Kitty Mimi เนี่ยIP นั้นน่าจะเกิดมาก่อนตัว IP นี้หรือเปล่านะหรือถ้าผมข้อมูลผิดก็แก้กันได้นะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้มันจะเหมือนจะเน้นไปทางเกาหลีซะมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นผู้เล่นที่ไม่ใช่เกาหลีก็อาจจะไม่ได้รู้จักของตัวละครใน collabo มากนะก็เดี๋ยวรอบนี้เราได้รู้จักกับตัวละคร collabo เซตนี้ในเกมอัปเดตที่จะถึงนี้กัน 28 มีนาคมนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ